อันยองอันยอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมวส้มสปอยนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็อยู่กับซีรีส์ The Atypical Family เช่นเคย ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟัง แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ให้แอดมินด้วยนะคะ The Atypical Family ตอนที่ 8 คุณหญิงบกฝันเห็นนิมิตอีกครั้ง รอบนี้นางเอกสวมแหวนประจำตระกูลบกทำเอาคุณหญิงบกสะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบงงๆ เพราะเธอฝันเห็นนิมิตแบบเดิมอีกแล้ว ส่วนเรื่องข้อเสนอทางธุรกิจ ที่พระเอกหยิบยื่นให้แก๊งต้มตุ๋นนั้น ก็ไม่ได้มากมายอะไร อย่างเช่น อสังหาเอ่ย หุ้น ลอตเตอรี่ รวมถึงคริปโต ขอเพียงแค่เขาได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขกับนางเอก ทางด้านพ่อซุนกู แอบย่องกลับมาที่บ้านดึกๆดื่นๆแบบมีพิรุธ แต่ดันมาเจอคุณหญิงบกเข้าพอดี คุณหญิงบกจึงวานให้พ่อซุนกูเปลี่ยนรหัสตู้เซฟ เพราะคิดว่านางเอกขโมยแหวนไปจากตู้เซฟอีกที ต่อมาพระเอกมาช่วยงานนางเอกที่วางซาวน่าอย่างขยันขันแข็งสุดๆ ทำเสร็จก็มานั่งล้อมวงกินข้าวกับนางเอก and the แก๊งต้มตุ๋น เกรซได้ที เลยบอกให้พระเอกว่าไปบอกนางเอกเรื่องหุ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พระเอกทำทีว่าจะวาร์ปกลับไปหานางเอก แต่อย่างเชิงเอาไว้ก่อน และบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาไม่มีความสุขนัก บวกกับงานแต่งล่ม ในเวลาต่อมานางเอกแกล้งๆมาออกเดทกับหนุ่มหล่อ พระเอกไม่ยอมและตามนางเอกมาติดๆ ได้ทีนางเอกก็ใช้มุกทำแก้วตก แบบเดียวกับที่เคยใช้มุกนี้กับพระเอก พร้อมทั้งหันไปเย้ยพระเอกด้วย ประมาณว่าฉันเคยใช้มุกนี้กับนายนะ พระเอกเห็นก็ของขึ้นเลยสิคะ รีบเดินเข้ามาหานางเอก และเปิดตัวกับคู่เดทคนใหม่ของนางเอกว่า ตนนั้นเป็นสามีคนที่3ที่โดนนางเอกล่มงานแต่งไปเมื่อไม่นานมานี้ทำให้การนัดเดทของนางเอกวันนี้นั้นล่มลงไปไม่เป็นท่า พระเอกไม่รีรอ รีบพานางเอกออกมาข้างนอกทันที ยังไม่พอแค่นั้น นางเอกสาธิตการต้มตุ๋นเพื่อให้คนเชื่อเธอแบบสนิทใจ โดยนางเอกแสดงให้พระเอกเห็นว่า เธอมีวิธีการเข้าหาเหยื่อยังไงบ้าง นอกจากนี้นางเอกยังเข้าหาชายปริศนาที่ไม่ทราบชื่อ แต่ดันโชคร้ายที่เมียของชายปริศนาคนนี้มาด้วยกันทำเอานางเอกเกือบซวยโดนเมียชายปริศนาจัดการ พระเอกเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดี เลยรีบพานางเอกหนีออกมาก่อน ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ทำให้พระเอกหลุดขำและก็ชวนนางเอกมากินข้าวเย็นด้วยกัน พระเอกพานางเอกมาที่ร้านอาหารร้านเดิม ซึ่งเป็นร้านที่พระเอกโดนนางเอกตกที่นี่ บทสนทนาค่อนข้างลื่นไหลจนกระทั่งมีจังหวะหนึ่งที่พระเอกวาร์ปหายตัวไปต่อหน้าต่อตานางเอก เพราะเขาดันนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขในอดีตพอดี ในตอนที่เขายังเป็นนักดับเพลิง ตอนนั้นพระเอกบาดเจ็บจากการตกต้นไม้เพราะช่วยชีวิตน้องแมวเอาไว้ โดยมีเพื่อนพระเอกพาเข้ามาหาหมอและรับยากลับไปกินที่บ้านสองแม่ลูกดีใจมากที่น้องแมวปลอดภัยเพราะพวกเธอรักน้องแมวประหนึ่งว่าเป็นครอบครัวเดียวกันและแล้วช่วงเวลานี้ที่พระเอกวาร์ปมาก็นำพาให้เขาไปเจอนางเอกที่กำลังจัดพิธีไว้อาลัยให้พ่อผู้ล่วงลับของเธอและความโชคร้ายก็ตกมาอยู่ที่นางเอกโดยเธอต้องรับช่วงใช้หนี้ต่อจากพ่อแบบเลี่ยงไม่ได้ตอนนั้นนางเอกโดดเดี่ยวมากนอกจากจะสูญเสียคุณพ่อไปก็ยังไม่วายถูกเจ้าหนี้ของพ่อมาตามทวงเงินและยังต้องแบกรับหนี้สินต่อจากพ่อพระเอกเห็นอย่างนั้นก็รีบเข้าไปเคารพศพพ่อนางเอกทันทีทำเอานางเอกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าพระเอกเป็นเจ้าหนี้ของพ่อเธอหรือเปล่าทว่าพระเอกกลับเป็นคนที่เข้าไปปลอบใจนางเอกด้วยการตบไปที่ไหล่ให้กำลังใจเบาๆจนนางเอกร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสารตับใจตัดมาที่ปัจจุบันพระเอกกลับมาที่บ้านอีนามารอเจอพ่อที่บันไดและต้องบอกเลยว่าแค่เพียงมองตาอีนาก็รับรู้ได้ว่าพระเอกไปออกเดทกับนางเอกมาทั้งวันทางด้านคุณหญิงบกยังคงฝันถึงนางเอกสวมแหวนประจำตระกูลอีกเช่นเคยในนิมิตและนับวันมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกทีดูเหมือนว่ายิ่งฝันเห็นนิมิตเดิมๆบ่อยครั้งก็ยิ่งทำให้คุณหญิงบกเริ่มเห็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมคุณหญิงบกคอแห้งจึงเรียกพ่อซุนกูปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับใดๆเพราะตอนนี้พ่อซุนกูออกมาหาที่ระบายนอกบ้านท่ามกลางแสงสีเสียงพ่อซุนกูน้อยใจที่เขาต้องคอยเป็นเงาภายใต้คุณหญิงบกจนได้ป้าคนสวยไว้ไล่เลี่ยการมาคอยให้กำลังใจข้างๆแบบแนบชิดสนิทใจจนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเมื่อผัวของป้าคนสวยมาเห็นเข้าผัวคุณป้าไม่ไกล่เกลี่ยกะจะฟ้องพ่อซุนกูในฐานะชายชู้และขึ้นโรงขึ้นศาลไปสู้กันในนั้นเลยแม้ว่าพ่อซุนกูพยายามจะอธิบายว่าเป็นการเข้าใจผิดแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นท้ายที่สุดพ่อซุนกูจึงแก้ปัญหาด้วยการบอกผัวคุณป้าว่าจะจ่ายเงินให้ตัดมาที่ดงฮีด้วยความที่ตกจากที่สูงจนได้รับบาดเจ็บหนักดงฮีจึงอดคิดไม่ได้ว่าต้องมีคนผลักเธอแน่ๆดงฮีจึงมาดูวิดีโอจากกล้องวงจรปิดและเห็นว่าเกรซทำตัวลับๆล่อๆและแล้วยายเกรซตัวต้นเรื่องก็โผล่มาพอดีแบบคาดไม่ถึงคราวนี้ชะตาขาดแน่นอนดงฮีไม่รอช้ารีบวิ่งไล่ล่าจับตัวเกรซซึ่งเกรซก็รีบวิ่งหนีเอาตัวรอดเช่นกันแต่สุดท้ายก็โดนดงฮีจับตัวได้อยู่ดีเกรซจึงร้องขอให้ดงฮีไว้ชีวิตเธอสักครั้งและจะยอมทำทุกอย่างที่ดงฮีต้องการดงฮีจึงยอมปล่อยตัวเกรซไป ส่วนพระเอกที่กำลังเจอปัญหาตอนนี้นั้นนางเอกดื้อรั้นจนทำให้พระเอกเป็นฝ่ายต้องเข้าหาเธออยู่คนเดียว ดังนั้น หัวโจกจึงให้ลูกกระจอกของเธอ ช่วยทำให้พระเอกได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันกับนางเอกอีกครั้ง พระนางจึงได้ถูกพามาออกเดทแบบเรียบง่าย โดยมีลูกกระจอกมาคอย support อีกแรง เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้โรแมนติกขึ้นกว่าเดิม พี่แกจึงจัดชุดใหญ่ จนน้ำตาลจะขึ้นอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ทำให้พระเอกและนางเอกมีความสุขขึ้นเลย พี่แกจึงลงทุนจัดชุดปิกนิกสุดน่ารักให้พระนาง แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขามีความสุขอยู่ดี พระเอกเห็นว่าไม่ได้การละ แบบนี้คงไม่ดีแน่ เลยชวนลูกกระจอกคนนี้ไปซื้อน้ำแข็งใสถั่วแดงมาให้นางเอก เพราะน้ำแข็งใสถั่วแดงเป็นของโปรดนางเอก หากเธอได้กินของโปรดอาจจะมีความสุขขึ้น พระเอกจึงขึ้นรถออกเดินทางไกลกับลูกกระจอก แต่เอ๊ะ หรือว่าลูกกระจอกคนนี้จะโดนพระเอกตกหรือเปล่าเนี่ย ในที่สุด พระเอกก็เดินทางมาจนถึงร้านขายน้ำแข็งใสถั่วแดง ซึ่งไกลจากจุดที่นางเอกอยู่มากๆ หลังจากซื้อน้ำแข็งใสถั่วแดงสำเร็จ พระเอกก็ขอห่อกลับบ้าน แต่คุณป้าไม่สามารถให้ห่อกลับบ้านได้จริงๆ พระเอกจึงรับปากว่าจะเอาถ้วยมาคืน จากนั้นพระเอกก็มารอรุ้นลอตเตอรี่ผลรางวัลที่หนึ่ง เมื่อดูว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคืออะไร พระเอกก็รีบเข้ามาในห้องถ่ายรูป และวาร์ปกลับมาหานางเอกทันที ลูกกระจอกถึงกับตกใจ เพราะเขาหาพระเอกในห้องถ่ายรูปไม่เจอ เพราะตอนนี้นั้นพระเอกวาร์ปมาหานางเอก ซึ่งแน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาที่นางเอกกำลังรออยู่เลย เมื่อได้เห็นพระเอกซื้อน้ำแข็งใสถั่วแดงของโปรดมาให้ ก็ทำเอานางเอกยิ้มออกมาเล็กน้อย จริงๆแล้ว ช่วงเวลาที่นางเอกเป็นวัยรุ่น เธอมีชีวิตที่ลำบาก หลังจากพ่อสูญเสียไป ก็ทำให้เธอเสียหลักเสียทรง ไม่มีแม้เงินที่จะซื้อขนมอร่อยๆ ด้วยความหิว นางเอกจึงแอบขโมยขนม และจังหวะนั้นก็มีคุณป้าคนหนึ่งมาเจอเข้าพอดี คุณป้าสงสารนางเอกมาก จึงพานางเอกมากินน้ำแข็งใสถั่วแดง แถมยังจ่ายเงินค่าขนมที่นางเอกขโมยไปด้วย ตอนนั้นนางเอกจึงได้กินน้ำแข็งใสถั่วแดงที่อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่นางเอกสวมชุดนักเรียน จึงทำให้คุณป้าจำเครื่องแบบนี้ได้ และเคยเห็นว่าโรงเรียนนางเอกไฟไหม้จนออกข่าวทีวี คุณป้าจึงอดสงสารไม่ได้เมื่อเห็นนางเอกอยู่ในสภาพนี้ ตัดกลับมาที่นางเอก จริงๆแล้ว เธอกลับไม่รู้สึกขอบคุณที่ตัวเองรอดชีวิตมาได้ เพราะถึงแม้จะเป็นอย่างนั้น เธอรอดชีวิตกลับมาก็ไม่เหลืออะไรแล้ว เธอได้ใช้ชีวิตแบบหมดกำลังใจไปวันๆ นางเอกยังบอกด้วยว่า ข้าวของที่เธอทิ้งไว้ที่บ้านพระเอกนั้น มีแหวนของคนที่ช่วยเธอไว้อยู่ในนั้นด้วย พูดไปก็กินน้ำแข็งใสถั่วแดงไปด้วย อร่อยใช่ไหมล่ะ ทันใดนั้น พระเอกก็ใบ้ลอตเตอรี่งวดนี้ให้นางเอก หลังจากที่ไปสืบมาจากอนาคต ก็เลยย้อนเวลามาบอกนางเอกอีกทีว่าลอตเตอรี่งวดนี้จะออกตัวไหน เพราะพระเอกอยากให้นางเอกนำเงินที่ได้จากการถูกรางวัลไปใช้หนี้ซะ เมื่อใบ้ลอตเตอรี่เสร็จพระเอกก็วาร์ปกลับมาหาลูกกระจอก และเอาถ้วยน้ำแข็งใสกลับไปคืนที่ร้านทำเอาลูกกระจอกตกใจ แทบไม่อยากจะเชื่อสายตา เพราะลูกกระจอกเห็นเต็มๆว่าพระเอกหายตัวไปในห้องถ่ายรูป ตัดมาที่นางเอก ตอนนี้เธอกำลังลุ้นลอตเตอรี่แบบใจจดใจจ่อ เหลือจะเชื่อ เพราะนางเอกถูกรางวัลลอตเตอรี่จริงๆ ตัดมาที่เกรซกำลังทำ mission ช่วยดงฮีทำให้วันนี้แฟนดงฮีคิดถึงเธอเป็นพิเศษ ภาพวันเก่าๆที่แฟนดงฮีเคยตกหลุมรักเธอก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นดงฮีก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าต่อตาแฟนของเธอทำเอาแฟนดงฮีอึ้งมาก เหมือนได้ตกหลุมรักดงฮีอีกรอบ ดงฮีและแฟนหนุ่มนั่งลงคุยกันถึงเรื่องแต่งงาน ดงฮีลุ้นมากว่าแฟนของเธอจะพูดอะไร โดยมีเกรซคอยให้กำลังใจอีกแรง ท้ายที่สุดแล้ว แฟนดงฮีก็หวังจะแต่งงานกับเธอ เพียงเพราะผลประโยชน์จากตึกมูลค่า 50,000 ล้านทำให้ดงฮีจุกจนพูดไม่ออก แต่เธอก็ต้องฝืนยิ้มทำให้ดูว่าเธอไม่เป็นอะไร จากนั้นดงฮีก็มาออกกำลังกายที่โบกยิมตามปกติ แต่สภาพจิตใจของดงฮีไม่สู้ดีนัก เพราะว่าเธอออกกำลังกายมาหนักมาก แต่เธอก็ไม่สามารถบินได้อยู่ดี เกรซเห็นเข้าก็อดเป็นห่วงดงฮีไม่ได้ เพราะเห็นว่าดงฮียังไม่กินอะไร แถมยังออกกำลังกายหนักมากอีกด้วย เกรซจึงนำเครื่องดื่มมาให้ดงฮี ด้วยความที่ดงฮีหักโหมเกินไป เธอจึงทรุดตัวลงที่พื้น เกรซเป็นห่วงเพราะพื้นมันเย็น เลยชวนดงฮีมาที่วังซาวน่าซะเลย นอกจากนี้เกรซยังคอยดูแลป้อนน้ำป้อนท่าดงฮีเป็นอย่างดี ทางด้านอีนาก็พบว่าตอนนี้เพื่อนๆที่ชมรมเต้นกำลังทยอยออกจากกรุ๊ปไลน์กันหมดแล้ว อีนาก็จุกจนพูดไม่ออก และยังนอยมากๆด้วย แต่ไม่ทันไร อีนาก็โดนกลุ่มเพื่อนนักเรียนเดินมาชนเข้า จนอีนาล้มลงไปกับพื้น และทำให้มือถือตกแตก แต่นักเรียนกลุ่มผู้ก่อเหตุกลับไม่รู้สึกผิดแต่อย่างใด แถมยังเยาะเย้ยอีนา ลูกกระจอกมาเห็นเข้า จึงรีบเข้ามาช่วยอีนาเอาไว้ เด็กนักเรียนกลุ่มนี้รู้สึกอับอายจนต้องรีบเผ่นหนี จากนั้นอีนาก็มาหานางเอกที่วังซาวน่าเช่นเคย และยังเล่นเกมหันไม่ดีมีโดนกับลูกกระจอกอีกด้วย คราวนี้อีนาก็สนุกเลยละสิคะ แต่ถ้าว่าคนที่ปวดหัวนั้นก็คือลูกกระจอกค่ะ เพราะตอนนี้แพ้อีนาจนหน้าผากแดงไปหมดแล้ว ไม่นานนัก คุณหญิงบกก็นำรถพร้อมกุญแจมาเสิร์ฟให้นางเอกถึงที่ โดยมีข้อแม้ว่านางเอกต้องไปจากชีวิตพระเอกซะ ทว่านางเอกกลับบอกคุณหญิงบกให้ช่วยกันพระเอกออกจากเธอที พร้อมทั้งนำน้ำชาที่ใส่ยานอนหลับมาให้คุณหญิงบกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนางเอกยังนำลอตเตอรี่รางวัลที่1มูลค่า 2,300 ล้านวอนมามอบให้คุณหญิงบก เพราะสถานการณ์การเงินของตระกูลบกไม่ดี นี่อาจจะเป็นความหวังที่ทำให้ตระกูลบกกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง คุณหญิงบกแปลกใจมากที่นางเอกนำลอตเตอรี่ใบนี้มาให้เธอ ตัดมาที่พ่อซุนกู ตอนนี้กำลังวิกฤตหนัก เพราะต้องหาเงินไปให้สองผัวเมียคู่นั้น เพื่อหวังปิดปากพวกเขาไม่ให้ฟ้องร้องเรื่องชู้สาวจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล จนกระทั่งพ่อซุนกูเข้ามาหาคุณหญิงบกในห้อง และเห็นใบลอตเตอรี่ที่คุณหญิงบกถือเอาไว้ในมือพอดีพ่อซุนกูจึงแอบหยิบใบลอตเตอรี่นี้ขึ้นมา และซ่อนเอาไว้ในกางเกง จังหวะนั้นพระเอกเดินเข้ามาพอดี พระเอกจึงถามถึงข้าวของของนางเอก ซึ่งในนั้นมีแหวนที่นางเอกยังเก็บเอาไว้อยู่พ่อซุนกูจึงชี้ไปทางคุณหญิงบก เพราะแหวนวงนั้นดงฮีเก็บได้จากกระเป๋านางเอกพอดี และคุณหญิงบกก็เก็บเอาไว้ พระเอกจึงนำแหวนวงที่เจอในกระเป๋านางเอก มาเทียบกับแหวนประจำตระกูลในตู้เซฟ เขาพบว่าแหวนสองวงนี้มีลักษณะที่คล้ายกันโดยสิ้นเชิง มันจึงทำให้พระเอกคิดว่า คนที่ไปช่วยนางเอกจากเหตุการณ์ไฟไหม้ก็คือเขานั่นเอง เพื่อความแน่ใจ พระเอกจึงมาหานางเอกกลางดึกอีกรอบ และนำแหวนที่ดงฮีเจอในกระเป๋านางเอกมาถามเธอดูว่าแหวนวงนี้ใช้ของคนที่เคยช่วยนางเอกเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งนางเอกก็ยืนยันว่าใช่ แม้ในตอนนั้นนางเอกสูดควันเข้าไปเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เธอมองไม่เห็นหน้าของชายผู้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ซึ่งชายคนนั้นก็ยังสวมแหวนวงนี้ให้กับเธอเองกับมือ ตัดมาที่คุณหญิงบก รอบนี้คุณหญิงบกเห็นนิมิตได้ชัดเจนขึ้นนางเอกสวมแหวนประจำตระกูลในเหตุการณ์ไฟไหม้ โดยมีพระเอกอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยทำเอาคุณหญิงบกสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีทันใด และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Atypical Family ตอนที่ 8 หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไป แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปอื่นๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย